นี่แม่มันจะซื้อโต๊ะมาให้เนาะ
เออ ก็ได้ โต๊ะก็ดีขึ้น นี่เป็นตรงนั้น
ให้ตังค์นำ กินหนักเคี้ยวหน่อยเด้อ
ต้องตั้งกล้องใหม่บัดนี้
โอ้ย จาง
แกงแกงดูเลย กิน
ใส่ไข่นะ
เจ้าเป็นแต่ผู้ลุยลงหันแต่แซ่บเลยเด้อ
อ๋อ ไม่ จับไปเลย อร่อย
เสียงพัดลมนะเด้อพี่น้อง คันบ่เปิดมันก็บ่ได้แล้ว มันฮ้อนอยู่ โอ้ มันให้เปิดหน้าต่างเนาะ มันเลยนั่นเนาะ
ของข่อยอะ พอเดียวเลย เออ เคี่ยวเอา เคี่ยวเอาพี่หยัง ยกถ้วยเด้นางอันนี้ อ๋อ มันฮ้อน ให้พ่อเอาบ่วงมาให้พ่อ เอาบ่วงมาให้ลูกแน่ บ่วงไปอยู่กับพ่อ บ่วง บ่วงไปที่สดน้ำ มาแม่ลูก มันบ่เผ็ดดอกแมว นั่ง นั่นแหละ ให้กินเผ็ดเนาะ นั่งลง นั่งลง อย่าไปบังกล้องนะเลย เอาลงไป ใส่ทำนี่ทำเป็นจุ่มเนาะ
เฮ็ดจุ่มให้พี่น้องฟังซื่อๆ นี่เด้
มันใส่ก็ใส่ชีวิตได้ค่ะ กูบ่เห็นเบาหยัง
ก็คือ โอ้ เจ้า
เทก่อนกิน สำหรับคลิปนี้เขียนลาพาจากนะพี่น้องเด้อ ให้พรไม่คลิปหน้า ลาพี่น้องบ่แม่น ยังกินอยู่เลย มันยังแซ่บ
ว่า
อะไร จะใช้อะไรอีกบอกมา
เอาผ้า
เออ ผ้าไหนบอก
สีม่วงอะ
ผ้าสีม่วง เอา
เอามาเช็ดปาก
เดี๋ยวนั่งขายคนใส่อีกคนพี่น้อง คนที่ใส่หยังอีก ซอสสีเหลียว ข่อยบ่ได้นึ่งข้าวดอก ว่าจะไปนึ่งข้าว เออ วันนี้มันคลิปนี้มันจะโชว์กินนะพี่น้อง มันชน 10 นาที ปกติมัน 10 นาทีมันพอเลย คลิปนี้มันอยากบ่ได้ใส่ ข่อยบ่ได้กินอีกเยอะนี่ เวลาอีกจักหน่อยก่อน หาแนวใส่
แซ่บเนาะ
ไก่
เอาพี่น้อง เออ ตรงไว้ปากบ้านนั่ง
โอเคครับ